พี่จะอัปเกรดเครื่องนะครับ เครื่องยนต์สำหรับเจ้ากอริลล่าก็คือเจ้ากอริลล่าพี่ที่มันเป็นกอริลล่าจีนอ่ะพี่จะยกเครื่อง ร้อยยี่สิบห้า สี่วาล์วขึ้นไว้ทุกคน คือแบบว่ามันของแท้แน่นอนเลยคือแบบว่า ตอนนี้แบบเขาเตรียมรถกันเยอะแยะมากมายนู่นนี่นั่นมีความแบบใจร้อนอ่ะทุกคนใจร้อนมากนะครับทุกคนปีนี้พี่ฮาร์ดจะเอาคันไหนไป
อันนี้รถ ผมขี่กันนู้น
step เครื่องอะไรบอกน้องๆไปคร่าวๆโอ้โหรถทิปไอ้เหี้ยรถทิปเจ็ดสองชักเก้ามึงเอาไปแดกอะไรเนี่ยมึงเอาไปแดกบิ๊กไบค์เลยเหรอ
เจ็ดสองจากเก้า
มาที่ไอ้คนนี้บ้างนี่ล่าสุดมันไปขโมยท่อรถกูมาแล้ว แต่กูบอกเลยว่ายังไงรถมึงอ่ะมึงไม่จบทริป โอเคครับคุณดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ สันขวานยักษ์นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสจน้องวันคนเข้ามาดูนะครับคือปัจจัยหลักๆเลยวันนี้คือพี่ตั้งใจที่จะมาทำคลิปก็คือพี่จะอัปเกรดเครื่องนะครับเครื่องยนต์สำหรับเจ้ากอริลล่าก็คือเจ้ากอริลล่าพี่ที่มันเป็นกอริลล่าจีนอ่ะพี่จะยกเครื่อง ร้อยยี่สิบห้า สี่วาล์วขึ้นไว้ทุกคนคือแบบว่ามันของแท้แน่นอนเลยคือแบบว่าคันเล็กๆล้อแปดอย่างเงี้ยทุกคนเขาล้อเล็กๆแบบว่าให้มันบิดลอยไปเลยแต่ว่าพี่ถามว่าพี่จะขับไหมพี่ก็ไม่ขับหรอกแต่ว่าพี่อยากแบบว่าแต่งเล่นๆไว้สักคันนึงอ่ะทุกคนแบบแต่งไว้ขำๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะส่งเรื่องโครงนะครับไม่ว่าจะโครงไม่ว่าจะเป็นทำแท่นเครื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะส่งไปอะไรสักอย่างไอ้สิงห์ภูทรอะไรสักอย่างที่สจเอาไอ้เว็บร้อยไปทำเออนั่นแหละที่อุดรอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาไปนะครับผมแล้วก็วันนี้สจเขาไม่อยู่นะครับผมผมก็เลยขออนุญาตแบบว่ามาถ่ายคลิปแบบว่าข้างในบ้านเขาทุกคนคือแบบตอนนี้แบบเขาเตรียมรถกันเยอะแยะมากมายนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นช่างธงนะครับผมฮาร์ดบงฮาร์ดบีดลุงองลุงเอ็กอะไรเนี่ยเขาเตรียมรถกันอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยคืองานผีตาโขนนะทุกคนมันวันที่ ยี่สิบสามแล้วทุกคนนะแต่ตอนนี้วันนี้มันเพิ่งวันที่ สิบแปด เองนะครับทุกคนแต่ว่ามีความแบบใจร้อนนะทุกคนใจร้อนมากนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาถามกันก่อนเลยว่าสัมภาษณ์พี่ฮาร์ดก่อนเลยโอเคนะครับคุณดูก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่วันนี้นะครับวันนี้พี่ก็มีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำน้องๆหนูๆทางบ้านอีกแล้วนะครับผมที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้มันเป็นแอปพลิเคชันก็คือแอปพลิเคชัน Octa เอฟ เอ็กซ์ นะทุกคนนะที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยเหตุผลที่พี่สนใจแอปพลิเคชัน Octa เอฟ เอ็กซ์ นะทุกคนนะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นที่ยอมรับของโป๊กเกอร์ Forex ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้นะทุกคนและยังมีสเปคที่ต่ำนะครับผมและสำคัญเลยไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงอีกหนึ่งข้อดีของ Octa นะทุกคนนะเขามีบัญชีให้เราทดลองใช้ก่อนลงสนามจริงนะครับทุกคนคือเอาไปฝึกฝนก่อนลงสนามจริงก่อนไป test จริงๆนะทุกคนนะเออให้เราฝึกฝนนะครับทุกคนโดยไร้ความเสี่ยงและเขายังมีระบบป้องกันยอดเงินคงเหลือติดลบเพื่อป้องกันบัญชีของเราไม่ให้สูญเสียเงินมากไปกว่าจำนวนที่เราฝากเออทุกคนฝากเข้าบัญชีแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนคุณสามารถเล่นได้ง่ายได้เลยนะครับผมเพราะว่าสามารถใช้แอปพลิเคชันผ่านมือถือและผ่านโน้ตบุ๊กผ่านเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับผมสามารถเล่นได้เลยนะครับทุกคนพิเศษสุดถ้าโหลดแอปพลิเคชันแล้วใส่รหัสโปรโมชั่นนะครับทุกคนก็คือใส่โค้ดสันขวานหนึ่งร้อยรับไปเลยนะครับเงินฝาก หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพิ่มเงินฝากของคุณสองเท่านะครับอย่างเช่นนะครับผมถ้าคุณฝากหนึ่งร้อยเหรียญนะครับคุณจะได้อีกหนึ่งร้อยเหรียญเป็นสองร้อยเหรียญเลยนะครับผมเตือนอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับอย่าลืมทำความคุ้นเคยความเสี่ยงทั้งหมดก่อนที่คุณจะเริ่มเทรดนะทุกคนนะให้คิดดีๆนะครับน้องๆสำหรับ Octa เอฟ เอ็กซ์ แล้วสะดวกปลอดภัยไปทดลองใช้กันได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวไปรับชมคลิปวิดีโอพี่ต่อกันเลยไป สัมภาษณ์พี่ฮาร์ดก่อนเลยพี่ฮาร์ด
ครับผม
อันนี้ก็คือฮาร์ดบีทนะครับหัวทองไว้หมานะฮะ แล้วก็ปีนี้พี่ฮาร์ดจะเอาคันไหนไป
อันนี้รถ ผมขี่คันนู้นผมขี่เขียวเสวย
อ่ะ อ่ะพาพามาพามาพาน้องๆพาพามาดูหน่อยนะครับอ่าอันนี้คือรถรถประจำตำแหน่งของพี่ฮาร์ดนะครับผมก็ชื่อชื่ออะไรนะ
ครับ เขียว เขียวเสวย
เขียวเสวย
ครับ
step เครื่องอะไรบอกน้องๆไปคร่าวๆโอ้โหรถทิปไอเฮียรถทิปเจ็ดสองชักเก้าเราไปแดกอะไรเนี่ยเราไปแดกบิ๊กไบค์เลยเหรอ
เจ็ดสองจากเก้า
โอเคอันนี้สำหรับรถพี่ฮาร์ดนะครับผมก็เป็นเจ็ดสองชักเก้าก็คือ
ครับ คันนี้พร้อมแล้ว
ผีตาโขนปีนี้และที่สำคัญให้เห็นสจบอกว่าใครไปเจอพี่ผีตาโขนนะแจกเสื้อห้าสิบตัวนะทุกคนถ้าดูคลิปนี้พี่อยู่นะทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าได้เสื้อเห็นสจปุ๊บสามารถรับเสื้อได้เลยห้าสิบตัว
แจกแจกเสื้อ ใช่ครับ
ช้าช้าอดหมดก่อนไม่รู้นะครับผมนะเออประมาณนี้มามาที่ไอคนนี้บ้างนี่ล่าสุดมันไปขโมยท่อรถกูมาแล้ว
ไม่มีท่อใส่
คือแบบว่ามันกลัวมันไม่ได้ไปมันบอกว่าท่อมันจะมาไม่ทันล่าสุดไปขโมยรถกูแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าชักห้า step เดียวกันกับของพี่แต่กูบอกเลยว่ายังไงรถมึงอ่ะมึงไม่จบทริป
ใช่ครับ ทำไมอ่ะ
สายมันจะร้อนไอ้สายสายพ่วงกล่องอ่ะ
ใช่ไหมพี่
ของกูก็ขี่อยู่นะกูจอดนะคือปัญหาของไอ้ปลาวาฬ แอล อี ดี เนี่ยก็คือไอ้ปลั๊กพ่วงอ่ะกล่องพ่วงมันอ่ะใต้ใต้บอร์ดเนี่ยปลั๊กแปลงเนี่ยเออไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ปลั๊กแปลงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ่า อ๋อเนี่ย
เนี่ยไอ้ปลั๊กแปลงตัวเนี้ยอีกสักหน่อยมันจะร้อนพอมันร้อนแล้วปุ๊บแม่งกล่องกล่องร้อนจีเลยแบบมือแตกอย่างนี้เลยนะแล้วคือปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ติดนี่คือปัญหาพี่เลยพี่ก็เลยแบบคุยกับสจอยู่ว่าพี่จะเดินชุดไฟใหม่ทำเป็น เอส สี่ นะครับประมาณนี้มันจะได้แบบว่าจบๆไปนะฮะอันนี้ก็เป็นห้าเก้าชักห้าแต่ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจรถสไลด์เราไปอยู่ ก็ประมาณนี้อ่าทุกคนแล้วเราก็ได้ไปเจอกันที่นู่นนะครับผมในวันพี่จะเดินออกเดินทางวันที่ยี่สิบสามนะครับทุกคนเราไปเจอกันที่อ่าเขาเรียกว่าด่านซ้ายนะครับผมด่านซ้ายก็งานผีตาโขนประจำปีของเราเราไปทุกปีแล้วตั้งแต่มีโควิดมาเราก็ไม่ค่อยได้เดินทางนะครับสำหรับอ่ะปีนี้อ้าวช่างธงครับผม
ครับผม
นี่เลยนำเสนอ
มาที่ช่างธงอ่ะเนี่ยเห็นรถคันนี้กูเห็นทำมานานแล้วนะ
story เยอะมาก สามอาทิตย์
ทำมานานแล้วยังไม่ยังไม่ไปถึงไหนเลยแล้วเอาอันนี้คือแบบว่าแล้วก็ใส่ท่อไทเทเลยเอาโหดกับเพื่อนเลย
โอ้ยกับเพื่อนเลย
เออเน้นหล่อ
เน้นหล่อไม่เน้นแรง
ไม่เน้นแรงอ่า step อะไรช่างธง
อ่าอันนี้ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าชักห้าอ่าห้าเก้าชักห้าในโฉมของอ่าหัวเถิก
หัวเถิกครับ
มันจะไปมันจะไปได้ดีกว่าไอ้นี่แน่นอนเพราะว่าไอ้เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วมันก็จะดับ
แล้วก็จะพัง
แล้วมันก็จะเป็นภาระของสังคม มันก็จะเป็นภาระของสังคมเหมือนเดิมตลอดไอ้คนนี้คอยดูนะอันนี้คือพูดแล้วนะ ขนาดแม่กูขี่มานะปากซอยผมได้เข็นกลับเออมันตามไม่ติดเลยมันร้อนมันตามไม่ติด
น้องพี่ น้องพี่ยักษ์ขี่ไปเขื่อนนะได้แวะหา
นี่ก็นี่คือปัญหานะสำหรับพี่ธงก็
ตายแล้ว ตายแล้ว ครับผม
นะครับผมก็ขอขอบคุณสนับสนุนผู้สนับสนุนเป็นทางการวงล้อเอสตองนะฮะอ่าทุกคนโอเคเดี๋ยวก็สำหรับเรื่องมังกี้ของพี่นะครับผมหรือเจ้ากอริลลาที่พี่จะเอายกขึ้นสี่วาล์วนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่บ้านเพราะว่าตอนนี้พี่ได้ทำการรื้อไว้แล้ว
เอสตอง
แล้วก็ได้มาเอาแข้งไปเทียบแล้วว่าระยะเครื่ององศาเครื่องการตั้งเครื่องมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอาส่งไปให้สิงห์ภูทรอะไรนะ อันนี้อะไร
ตลอ
โอ้โหอันนี้ของใครของลุงเอ็กซ์
เอาเลย
อันนี้คือของลุงเอ็กซ์นะครับทุกคนเดี๋ยวของลุงเอ็กซ์เดี๋ยวเราไปพูดถึงงานในงานดีกว่าเราจะไม่ขอแบบว่าเฉลยของแกนะฮะทุกคน
ตลอ
ล้อโตด้วยนะทุกคนนะเอออ่าทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปที่บ้านแล้วก็อ่าช่างอะไรนะที่อยู่ดอนที่เขาทำโครงอ่ะสิงห์ภูทรอะไรนะ
สิงสิงสมาง
อ่าสิงห์สำอางอ่าช่างสิงห์สำอางอะไรสักอย่างนั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาเครื่องมังกี้ของพี่
ยิงกำลัง
ไปทิ้งไว้ให้เขาทำให้เพื่อให้เขาเซตบล็อกมาเป็นสี่วาล์วแต่ตอนนี้ยังยังคิดอยู่นะว่าระหว่างหัวฉีดกับคาบู
ต้องฉีดดิ
มันจะมันต้องฉีดแล้วเนาะมันถึงจะล้ำนะเนาะแต่ว่าคาบูมันก็ดิบดีไงความหมายลิงน้อยมันมันอันนี้มันต้องแปลงถังนู่นนี่นั่นอย่างไง
อ๋อ
อ่าทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาเป็นหัวฉีดหรือเอาเป็นคาบูนะทุกคนนะไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านได้เลยนะทุกคนไป โอเคนะครับคุณดูตอนนี้พี่ก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคนพี่บอกเลยว่าตอนนี้นะครับเรามาถึงบ้านแล้วแต่ว่าบรรยากาศครับทุกคนคือแบบว่ามืดฟ้ามัวดินเลยครับทุกคนนะฮะวันนี้พี่ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคนแล้วก็เนี่ยนะครับผมเมื่อกี้นะครับหงุมงวดสำหรับงวดเมื่อกี้ใครถูกหวยบ้างหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่านี่เลยนะครับพี่บอกแล้วว่ามันจะออกป้ายทะเบียนรถนะครับผมสามสามศูนย์นะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของพี่เบิ้มนะทุกคนนะพี่ก็จะมาจัดแจงให้น้องๆได้ฟังกันวันนี้นะครับผมว่าพี่เบิ้มนะทุกคนนะพี่เบิ้มของพี่นะครับผมวันนี้พี่ได้ทำการขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะใช้นะครับผมไปส่งเขานะครับผมก็คือพี่จะไปส่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับโดยการใส่รถสไลด์ไปนะทุกคนนะใส่รถสไลด์ไปพี่ก็จะขอเช็คความเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดทรงชุดสีชุดไฟนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเก็บรายละเอียดให้เฮียเขานะครับผมแล้วก็ทำการสั่งลากันครั้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับกับพี่เบิ้มนะครับส่วนส่วนจิ๊บบังนะครับผมพี่ก็จะของจะครบแล้วนะครับผมมามาเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคนนะนี่ครับทุกคนมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับตัวก็คือเจ้านี่ครับกอริลล่าของพี่นะฮะนี่เห็นไหมเจ้ากอริลล่าของพี่นะครับคือตอนนี้พี่ได้ทำการแบบว่ายกเครื่องลงแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะ เอามาให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ นะครับแล้วก็พี่ก็จะส่งไปทำสีไอ้ทำโครงนะครับเนี่ย สำหรับเจ้ากอริลล่าของพี่เห็นไหมครับนี่นะครับก็คือเครื่องนะครับผมขนาดเครื่องนี่ก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเครื่องเดิมนะทุกคนเครื่องเดิมมันก็เป็นเครื่องขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับสำหรับเครื่องเดิมพี่ได้ยกออกแล้วนะครับผมแล้วก็แข้งนะครับผมแข้งที่พี่จะใช้นะฮะนี่ก็เป็นแข้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแข้ง test เฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นแข้งลูกโตนะครับนี่อันนี้เป็นแข้งลูกโตแล้วก็เราจะทำการแปลงหูเสื้อนะครับให้มันยึดได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูก่อนอันนึงนะครับตอนนี้ก็แบบว่ายุงเยอะมากนะครับขอโทษด้วยนะครับแป๊บนึงนะฮะคือหูมันได้ครับทุกคนหูเครื่องมันได้กันเนี่ยหูเครื่องมันโอเคนะครับ เนี่ยแต่ว่าเนี่ยองศาการเสื้อฝามันจะปิดนะทุกคนนะมันจะดันมาข้างหน้าแล้วก็มันจะยกเกินไปนะครับผมมันจะยกเกินไปโดยที่การแบบว่าเราต้องส่งไปทำแท่นเครื่องใหม่นะครับผมเพราะหูล่างก็ตรงกัน แต่ว่าอยากให้ได้องศาที่มันโอเคกว่านี้นะครับโดยที่แบบว่ามันไม่ต้องยืดออกมาแบบนี้นะทุกคนนะเออสำหรับเจ้ามังกี้พี่จะใส่เป็นทำเป็นสี่วาล์วนะทุกคนนะแล้วก็จะทำการเจาะถังน้ำมันนะครับผมเจาะถังน้ำมันใส่ปั๊มตรงปั๊มติ๊กให้เรียบร้อยนะทุกคนนะก็คือเป็นการอัปเดตนะครับผมเจ้ากอริลล่าของพี่วันนี้พี่ก็จะลองพี่ก็จะรื้อนะครับผมเพราะว่ามันจะมีชุดฟงชุดไฟบางส่วนที่พี่ต้องเอาออกนะครับผมก่อนที่จะส่งโครงตัวนี้ไปทำหูยึดใหม่นะครับผมทำหูยึดให้มันแน่นหนาแล้วก็ให้มันดีกว่าเดิมนะทุกคนนะเออสำหรับใครนะครับผมนะที่ชอบชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยและที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมนะครับผมสำหรับแอปเทรดนะครับผมสำหรับใครที่ชอบในการเทรดนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ไปลงทุนกันได้นะครับผมที่ตรงนี้เลยนะครับผมแอปแอปแอปนี้เลยนะครับผมนะเออนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เยอะๆด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหนักหนานะครับผมนะก็ขอให้มันผ่านพ้นวิกฤตไปนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในการเทรดนะครับพี่ก็บอกเลยว่าเหมือนต้นคลิปที่พี่ฝากไว้นะครับผมก็อย่าลืมแอปไปกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาลองดูนะทุกคนนะไม่เสียหายอะไรนะครับทุกคนนะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรเจ๋งๆนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะทุกคนเจอกันใหม่สวัสดีครับ